อ๋อน้ำเย็นแท้
แม่นุ่นจ้างยางจ้ำนะ
เออกล้าย่าง
ส่งเจ้าเปียกเลย
ย่าหรอกป้าลูกป้าแม่ไปส่งอยู่เทิงเด้อเจ้าพากันยืนท่า
ส่งมันบ่ได้เปียก
อืม
ส่งมันหน่อยโพด
อยากมานาพี่น้องเอ้ยกินฮอดพอตู้พุ่นน่ะ ไปแม่ไปส่งฮอดพังนั่นก่อนเดี๋ยวแม่มาเอารถ
มันจ้างเปียกมันบ่ได้ไร
อืม อืมยืนอยู่นี่ท่าเด้อลูกเด้อ อ่าอยู่นี่แหละท่า
รุ่นต่อได้ลองมันก่อนเนาะลองน้ำก่อนเนาะ
แม่นเราลองน้ำอยู่นี่ก่อนนะ
มันจังบ่ได้หลายเทื่อหลายที่ โอ้
อันนี้ทดลองมึงอยู่ผ่านบ่ ใช้คือมีอิมชิมอยู่เสียบเลย
ยับขึ้นมา
คือหึงแท้
เย้ว่าเพื่อสิฮอดเนาะ
โอ้เล่เล่ดากะโอ้ย
ใช้เวลา
<laughs> โอ้ โอ้สร้างสร้างสำรองก็ไล่อยู่เด้สร้างสำรองกันเนาะ
ลองนี่บ่ธรรมดาได้
<laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุงโอ้ยคนน้อย เตรียมโตสิไปหน้าพี่น้องเอ้ย
ลงยิงนั่น
ไปอีกแล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อ
โดยไปหน้าก่อนเด้อใช่
หามันไปแล้วลูก
ห่าน เป็นยังไงลูก
เห็นไหมว่า
น่านหนีบมือได้เลยทรายทรายเพิ่งก็ขาดมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ยหมวกกันนอกก็คือพลอยแท้ว่ะ
หมูกัดบ่
โมเมนต์หนูกัดตั้งเปื่อยว่าแซ่นเลยทรายมันน่ะเปื่อย
แต่ยาเราบ่เป็นหยังดอกบ่
อืมได้อยู่ดอกเนาะอ่ะลูก
ใช่
อ้าวคือคือรวมๆได้บ่เบิ่งอยู่ห่ะคือรวม
มันเท่าไหร่ก็เฮียอีก
ๆอืม
ต้องมาผ่านเลยก่อน
พอหันให้อยู่ลูก เดี๋ยวพอหันให้ก่อนคือเป็นรวมๆ ไปหน้าตั้งแต่มื้ออันรถใหญ่ตกขุมผู้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาตั้งแต่มื้อนั่นแหละก็บ่ได้ไปเลย ข้างนี้ได้จ้ะ
ใช่บ่ได้ อ๋ออันนี้มันนี่มันรวม
อ่าบ่ได้เป็นหยังเนาะ กำลังเริ่มไปมื้อนี้อีกเนาะ
ไปลูก บ่ต้องถอดเดี๋ยวบ่ต้อง
มื้อนี้เอารถจักรไปมื้อนี้ ใช้เออหมุนบ่ได้อ่ะสบายดีป้าลุงก่อนเดี๋ยวแม่ขับรถให้มามามา
นี่ มันไปลูก
สบายดีป้าลุง
สบายดีก่อน
เออ
ไปบ้านได้เหรอลูก
สบายดีป้าลุง
ไปไป
สองมือลูกสองมือ
สบายดี
โดยไปไป ไปไปละพูดพี่น้องไอ้เนาะแขกคนกะเบิ่งอย่าตีมันอย่าตบมันมันสิพาไปได้อย่าติ้งเบิ่งสาวสิคือ แขกคนกะกำลังเริ่มไปเฮือนดีพี่น้องเอ้ย
แม่ เหนียวนี้แม่
ใส่สปาเลยป้าเพ่งเลยเลยป้าไปเลย ไปว่ากะมานั่งน้ำมาโนนพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหมวกบ่เจ้า เออเฮาบ่อยากได้หมวกไปจะติดอยู่ลูกติดอยู่ อืมจะแม่นอยากไปเนาะ กี่ฮอดตู้อ้วนพุ่นว่าพี่น้องเอ้ยไปจะไปหาเล่นอยู่หน้าพุ่นเนาะ นี่ก็เฮือนใกล้ก็เป็นเฮือนดีพี่น้องเอ้ย เออ <laughs> โอ้ยเด้อไปซะไปไปไปพ้อกันอยู่หน้าเด้อป้าดูให้เนาะ ตัดภาพมาวันนี้มาฮอดบอกยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พาอันเดี๋ยวย่างไปส่งเด็กๆก่อน อืมพอตู้ว่าทางแห้งบ่ซั่น มาเบิ่งก็คือยังอันนั้นคือเก่าอยู่ <laughs> เออน้ำ
ย่างได้เดี๋ยวนี้น่ะ
อ๋อน้ำเย็นแท้
มันจะย่างจ้ำนะ
เออกล้าย่าง
ส่งเจ้าเปียกเลย
ย่าหรอกป้าลูกป้าแม่ไปส่งอยู่เทิงเด้อเจ้าพากันยืนท่า
ส่งมันบ่ได้เปียก
อืม
ส่งมันน้อยโพด
อยากมานาพี่น้องเอ้ยคิดฮอดพอตู้พุ่นน่ะ ไปแม่ไปส่งฮอดพังนั่นก่อนเดี๋ยวแม่มาเอารถ
มันจะเหยียบมันบ่ได้ไร
อืม
มันยาก
ทางอันขึ้นทางพุ่นน่ะง่ายอยู่เนาะมันมาทางนี้ผัด
ในช่วงไปนี่
น้ำซึมเนาะเนาะ ย่างไปทางแพร่ว่าพุ่นลูก น้ำซึม ลงมาแต่ไหนา โอ้เมือกคือเก่าเนาะเนาะ ทางไปหน้าก็ยังอ่าลำบากอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าดีขึ้นหน่อยนึง ดีขึ้นตรงที่ว่าบ่เมือกบาด หน่อยนึง ถ้ากันยืนอยู่ห่มอยู่นี่ถ่าเด้อเด้อ ยืนอยู่นี่ถ่าเดี๋ยวแม่ไปเอารถพุ่นพุ่นห่มตัวนะ อืมยืนอยู่นี่ถ่าเด้อเด้อ อ่าอยู่นี่แหละถ่า อืมถือหมวกกันน็อกไว้อยู่ ของไผของนุ่น เดี๋ยวแม่ไปเอารถก่อนลูก
ว่า บ่
อ่ะตั้งไว้หันก่อนก็ได้ลูกตั้งไว้หันก่อนก็ได้ ผมไปเอารถอยู่พังนั่นก่อนพี่น้องเอ้ย มากับป้าเพ่งค่ะป้าเพ่งเพิ่นไปแยกไปทางอัน นาลุงจิตพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหน้าป้าเพ่งอยู่ข้างหน้าลุงจิตพุ่น เฮาบัดลัดมานี่ ก็สิยากตรงที่ขึ้นนี่แน่น้อยนึงพี่น้องเอ้ย มาน่าสิมาขึ้นอยู่พี่เนาะขึ้นอยู่พี่ไปหัน ยากแน่น้อยนึง เพราะว่ากำลังแดดได้สองมื้อมื้อที่สามนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยยังอยากยากอยู่หมั่งๆน้อยนึง ทางเพิ่นก็อยากหมั่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันฝนตกตลอดกำลังขาดมิดผลได้ สองมื้อสามมื้อนี้ มาบัดนี้ ขออนุญาตเอาอัน รถ ลงไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เส้นทางไปแต่ขี้เงาะสุดโหด ตั้งแต่มื้อรถอันบ่าวแสนตกอันขุมบุญก็บ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังมาเทื่อนี้ ได้ทิศสองทิศแล้วแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าสองทิศแล้วเนาะ ไปไปนี่พี่น้องเอ้ย
เอาจันแจไปส่ง
อ่าทุกวันเอากุญแจไปส่งอยู่ไสอยู่เฮือนพู
ลืมเอากุญแจให้ตู้เอาตู้เต้น
อื
มาหอดนาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะลงมาบัดนี้ลูกลงมาได้บ่
ม
ลงบ่ได้
โอ้ยลง
ลงบ่ได้ <laughs> มาหอดนาแล้วใส่สักของฝากตู้อ้วนนะลูก
อ๋อบ่มีของฝากของต้อนบ่มานี่บ่
พี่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  พี่พี่ นี่เด้ ของฝากตู้อ้วนอันนี้
คือ อ่า
เออแก้เองแก้เองโอ
โอ้้ เออ
ตัวนี้ เอาเอาต่อตกจับ ตัวนี้เนาะของตู้อ้วนลูก
เออ
ตัวนั้นของนุ่นเนี่ยโอวัลตินนี่อ่ะเอาตัวอ้วนของตู้อ้วน
อ๋อ
อืมจับมันมันเด้อโมเมนต์ลูก
ตู้หมอนมาแล้วบ่เนาะยังบ่ได้โทรเบิ่ง
บ่ได้ซื้อมาให้ได้ว่าบอกให้ตู้หมอนซื้อ
อันนะ โทรบ่ติดเลย
เอ้า ได้ซ้ำบ่จัก
จังว่านี่แล้ว
โทรอันนั้นก็บ่ติดบ่เบอร์นะ
โทรติดแต่บ่หมอน
เบอร์
เก็บได้จ้ะ
โทรบ่ติด
โทรศัพท์นะ
โทรบ่ติดก็บ่ได้แล้ว
โทรศัพท์บ่ถูก
อ่าอยู่นานลมเย็นเนาะ
อืม
นี่เด้ของเจ้าอยู่พี่ลูกอ้าวนู่นเอ้ย ของเจ้าโอวัลตินนี่ลูกนั่นแม่นบ่กาแฟตู้อ้วน อ่าของเจ้าโอวัลตินให้ตู้อ้วนจ้อให้ไป อืม โอ้เจ้าเองก็เป็น
โอ้บ่ธรรมดานะนี่
เจ้าบ่ได้นะถูกหา <laughs> เอาให้ตู้อ้วนจ้อให้เอาถือไปสองอันเออ
นี่ได้ต้นจับ
อ่าลมเย็นแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ตัวหาตู้หมอนบ่
เออโทรบังก่อน
จะว่าบอกให้ตู้หมอนซื้อแล้วบ่ซื้อไปก็ได้ดอกป่ะตู้หมอนซื้อแล้วป่ะ เป็นได้ได้บ่
บ่บ่ได้
ได้
เพิ่นลืม
บ่ได้ บ่ได้แปลงซ้ำมื้อนี้กันเนาะ
เฮ็ดเลยแล้ว
เอาเสือกพางมัดเอาบ่
อืมเชือกฟางมันล็อกขึ้นมาเรื่อยนะ
เพราะว่าเฮามัดมาให้มันอันนั้นมันแตกซื่อเนาะ
เออเพราะว่าไม่ใช้ยางเลยมาฮอดนะ เออ เพราะไม่ใช้ยางโยนเย็นเย็นเชื่อ
โอ้ตู้หมอน
อ่า
มื้อนี้ก็ว่าสิแปลงไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าอ่าเฮ็ดแล้วเบิ่งนะ
ว่าสิเอา ขอบใจตู้แล้วลูกนะ
หลบใจ
โดยพุ่นน่ะกินฮอดโทรศัพท์นี่บ่จัง
แม่นบ่กี่ฮอดโทรศัพท์บ่นี่
ว่าสิตัดผมกับบ่อื่นพุ่นแหล้วเนาะ
ตัดผมมื่นแล้วยังขอชาวบ้านอยู่
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นยังมีคนตายเนาะ
อืม
มื้ออื่นจังตัดพี่น้องเอ้ย เปิดบ่ได้เด้อติมันเป็นแนวใดมากแล้วนะตู้อ้วน
สายไฟมันเปื่อย
ได้เนาะ
อ่า
อะไร
บ่ได้
ซื้อสายไฟมาใส่ใหม่พี่น้องเอ้ย
สายไฟสายไฟขาด
มาเบิ่งดูเป็นแนวใด
เพื่อให้รวมๆมันน่ะสายไฟอ่ะ
อืมเอ้ามาหุงคือเซไปทั้งนั้นบาดนี่
มันตกฮอดจีนหมดแล้วหาจะเอาขึ้นได้นะ
โอ้
แต่ว่ารักน้ำไปน้ำ
อ๋อมันเปื่อยแนวนี้เนาะ
สายไฟเปื่อยขาดแบบนั้นแล้ว
เออนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้เปลี่ยนสายไฟใหม่
นี่เด้ อืม สายไฟก็เห็นนะมันเป็นแบบลักษณะนี่เดี๋ยวมันขาดด้วยนี่นะ
อืมดึงขึ้นมาก็ปุดโลดเนาะ
พูดรถแล้วนี่นะเส้นนี้ตะกี้ว่าเส้นนี้ดีกับแน่เป็นอันเดียวกันนี่นะ
อืมปกติลวดมันสิไปดึงขาดง่ายปานนั้นติ
แมน มันก็เหนียวกว่านี้ นี่เราขาดผู้ลงจนหอดพุ่นนะ
อืม เอาสกอตตัวนั้นได้สกอตตัวติดเนี่ยเฮาต่อกันได้มีอยู่บ่ตัวนั้นน่ะ
มีอยู่ตัวนั้นน่ะจะได้อยู่ตัวนั้นอยู่ติดบนมีน้ำมีในพุ่นนะ
โอ้ตัวนี้อันนี้เฮา
มันต่อยแล้วเขาก็เจียอยู่รุมพุ่นเออบานนี้เงินกายหันขึ้นมานี่ก็
เฮาเอาเชือกฟางมัดเอาเนาะ
บ่ได้นั่นเรามีแต่เชือกฟางนะเท่านั้นนะ
อืมเฮาเฮ็ดเอาแบบนั้นได้จ้ะ
เออพากันลื้อพื้นตัวนี้แล้วขึ้นมา
อืมพี่น้องเอ้ยมังฮุง
น้ำใช่กับสิเบิดเดี๋ยวก่อมัน
<laughs> ทำบ่ทำบ่แปลงก็บ่ได้แล้วติ
เออบ่ได้นะ
อ้ามังฮุงมาอันล่มทับอยู่นี่เนาะเนาะ
อ่า
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องแน่ โคกมังฮุงล่มทับนะ โอ้ย
เดี๋ยวนะผู้เดียวบ่กล้าได้วะ ต้องมีผู้จับผู้หันอยู่ได้จังได
อืมลมพัดบ่คือกกมังฮุงอันนี้ ลมพัดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ว้าดูต้นมะฮุงต้นนี้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะไปแล้วไป ตามเวรตามกรรมแล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> เขาก็ออกสามให้พี่น้องเอ้ยเนาะออกแล้วนะแต่ว่ายัง พอดี อันนั้นพี่น้องเอ้ยพอดีเป็นเหมาบ่เฮ็ดเหมาได้บ่นี่เนาะเบิ่งบีเบิ่งก่อนอ๋อยังบ่ได้พี่น้องยังเป็นน้ำนมอยู่ ยังเฮ็ดเหมาบ่ทันได้ซ้ำกำลังก้มห่วง ก้าสองตาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเขาออกมากนี่ก้าสองตาพอดีเกี่ยวม้วนนี่เบิดแล้วก็จัง ได้เกี่ยวม้วนนั่นต่อพี่น้องเพราะว่าเขาคนละพันธุ์คนละแนว ป้าผักคะเฮาก็กำลังออกยอดใหม่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยคักๆต้วนแล้วตอนออกมาน่ะกำลังออกยอดใหม่ งาม โอ้โอ้โอ้ลมลมเกือบลม <laughs> ลมพัด โอ้ยบางหงกับพี่น้องมึงเลยล่ม เซไปทางผู้ลมพัดมันแฮงเซบาด อืมหันมาทางนี้ก็มันยังเก็บตอกบ่บาด
เออ เออสบายดีเนาะ
โดย
เออเก็บตอกกันนะเราตอกมวย เออพี่น้องช่างเลยเรามีเวลาเฮ็ดว่ะ
สิได้เฮ็ดง่ายอยู่บ่เด้บาดนี้เนาะ
อย่างว่านี่นะอันนี้ก็ใช้เวลาเฮิงเติบนะ
เข้าบัดคือก้มห่วงแล้วเนาะ
เออ
ยันบ่ได้เฮ็ดง่ายอีกเด้
อย่างแนวมันคนผู้เดียวเนาะ
<laughs> ออนเดอร์เข้า
หาหญ้าหาตองให้งัวแน่
เป็นได้ซะอันว่าบาโปรตีนเกือบออกเป็นได้เศร้าเลย
โอ้กะเออ เช้าแล้วรถทับมือนะ
มาเมื่อนั้นก็คือจังว่ารถร่มบ่เป็นจังได
เออมันทับนี่เนี่ยจังว่าเลื่อนหาทีละไล่นี่นะ
อืมเดือนหากันละลาย
เออมีแข้งเคียวไป ปีนซ้ำบ่ถึง
อ
ลิ้นรถื
ม
หมวยลงรถทับเจ้าของมาดิเดี๋ยวเราจะพื้นหลุดรถมาทับ
เนาะ
ช่วงเมื่อว่าโทรศัพท์ทกเชื่อรถยุกรถขึ้นไป <laughs> ตะกี้รถนักกันชายไผ่กับพ่อแห้งดิ้นดาวดาวอยู่
อืมใช่เนาะ
กระเป๋าหำก็ตกลงมาอีกโว้ยชาวพี่ฮุบพึกมือน่ะ
ทางยากพี่น้องเอ้ย มาทางบุญบ่ทางขัวบุญบ่มื้อน่ะ
เออมาทั้งครัวผู้
ทางนี้ยังว่ามันยากแต่มองทานห้วยอันเนาะยากแต่มองหันมองเกี้ยวพี่น้องมองแม่น้องอนนท์ไทยเบิ่งอันนั้นเนาะ
แมน เออตอนนี้มาทางนี้นะว่าอายุทางนี้นะ นะ
เก็บไปก่อนพุ่นน่ะ
อ่า
พอแล้วว่าจะตอกมัดเข่าเฮา
พอแล้ว
โอ้มามาหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศเลย
อืม
คือยามหนาวบาดนี้
อ่าแล้วมัน
<laughs> เออถ้าบ่อยู่เฮือนหนูมันบังเฮือนซื่อๆเนาะ
แม่นหัวลมออกเนี่ยนี่นะมันเบิดผลเลยนะ
บัดมาหน้าบัดคืออัน
แม่
ยามหนาวพี่น้องเอ้ย
อ่า
มาเบิ่งข่าวทางนี้มาทางนี้เพิ่นห้อง กำลังอัน ออกเนาะทางนี้เนาะ
กำลังออกนะฮะจะเริ่ม ซุ้มนะ
อืมเอ้า
ประมาณหาหาสี่ทาง
น้ำทางพุ่นบ่ได้บกบ่พอน้ำทางพุ่น
อืมยัง
ใครอยู่เฉยพอได้
ยังบริไลมัน
บ่พอได้ให้ปลาอยู่ก่อนนะให้นี่ต้องได้หยางเกี่ยวอยู่แล้วให้นี่
บ่ได้ยังแล้วปลาที่หาตัวนึงจังมันสีไปเบิดเดี๋ยวบ่ได้ได้
ว่าบ่
อ่าเอา
<laughs> งามแต่อยู่นี่จักอยู่พุ่นคือขี้ได้
เอาออกพุ่นนี่ก็แม่นปล่อยแล้ว
บ่งามแต่อยู่นี่ซิจักอยู่พุ่นคือขี้ได้
เออมันก็ เป็นบางบอนบอนงามบอนขี้ไร่นะ
เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
หน้าหมู่โลออกจนเรื่อง
แม่น
เนี่ยหน้าอันบองทางขึ้นมาปุโรขึ้นมาหน้ายังหน้าตู้บางบ่ดังอะจนเกี่ยวจนสิบ่ทงแหละ
เออ
อ้าแต่ว่าหน้าเราเกี่ยวได้อันนี้ว่ะ
นาตู้บางเราคันเราแห้งมือมันประหันนั่นเด้
อืมเราเกี่ยวหมดหลายให้เติบได้ได้พอมาหา
เออมันเริ่มแดดไปนี่เผากับเผาเกี่ยวแหน่มันเพราะมันเผาเดืองจะลือเบิดทงนะ
หากอันเบิ่งเบิ่งตามมันฝนผ่าอากาศนี่คือจังไปเลยเด้
ไปแล้วบ่
แม่นไปเนี่ยแดดถึงเติบอยู่บัดนี้
เออว่าจะเมื่อแล้วตามเมืองผ้าพลนะ
คือลมห่วยๆเลยเนาะ
อ่า
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่ง กอไผ่ลมพัด
เออ
อา ห่วยๆโอ้ทางนี้หน้าบ้านเราก็บ่ได้เป็นช่องร่องไผ่เด้อเนาะ
โอ้หน้าบ้านนี่ก็โอ้งามเลย
เอ อ <laughs> เออเตองามกว่าทางนี้อีกอะดิ
ว่าไปเฮ็ดน้ำเหล้าอยู่
พุ่นน่ะอ๋อเด้อ ตันตึงเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านก็งามได้ปีนี้ อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพอตู้แล้วก็เอาตอกไว้ ให้แดดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้เอาตอกเพราะว่าตอกยังบ่ได้พอตอกแม่นมัดเข่านะพี่น้องเอ้ย หน้าตู้หมอนเราจักหน่อยเราก็ได้เกี่ยวแล้วนี่เนาะน่ะเดืองบ่ได้พี่น้องเดืองไว้ไร่เลยเนาะนาเฮายังบ่ทันได้ออกปีนี้ออกซ่าปีนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นใส่เขา นั่นแน่เขา ไอ้เพิ่นห้องเขาเขางั้นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะงั้นแบบ บ่ได้แม่นว่าชาติว่างั้นแฮงปานใดเนาะ แต่ว่าซ่ากูโมอยู่พี่น้องเขาสี่เดือนเนาะ อืมพอมาหน้าแล้วกับบรรยากาศกับคนละเรื่องได้กับอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย โล่งๆเนาะ <laughs> อันนู้นเพิ่นอยากมานอนนาน้ำตู้อ้วนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากมานอนน้ำคืนนึง บ่ได้เห็นกันตั้งแต่มื้อตู้อ้วนนั่น ขี่อ่องตู้อ้วน เมื่อส่งตั้งแต่มื้อรถพอแสนตกขุมพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มาเลยเนาะบ่ได้เห็นกันเลย อ่าจนสิเข้าสองทิศแต่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ว่าเห็นว่าทางแห้ง พอมาไล่แน่ก็เลยพาเพิ่นมามื้อนี้เนาะมา อ่าสืบเอา อากาศอยู่ไร่อยู่นาก่อนพี่น้องอากาศบริสุทธิ์ก่อนเนาะ <laughs> โดยเอาซะพี่น้องเอ้ย อ่าสิได้ได้แปลงอยู่บ่ได้เฮามื้อนี้เนาะ ได้แปลงอยู่หรอกเนาะตู้มอนก็มาแปลงลายซอยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกัน สิได้หรือบ่ได้ได้ก็ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ปีนี้สองเทื่อเลย สองเทื่อแปลงนะพี่น้องเอ้ยก็ได้เปลี่ยนสายไพ่ใหม่เลยบัดนี้ซื้อสายไพ่มาใส่ใหม่ มาพี่น้องเอ้ยบาดนี้หันหน้าเข้า กระบวนการแปลงนะบัดนี้เนาะ
เออแม่นกระบวนการแปลง
ใช่เฮาเฮาเป็นผู้ครึ่งบ่หรือว่าได
เออเป็นพวกครึ่งแล้วบัดน่ะ
ครึ่งไว้ชื่อชิบ่
บ่เออจับถ่ายยก
ลุกขึ้น
โอ้ยกขึ้น
ไปพุ่นเลยแล้ว
อ๋อเบิ่งเบิ่งจะมองตั้งกล้องก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะมาพี่น้องเอ้ยเนาะมา
เออ
เบิ่งก่อน
เออ
เพิ่นว่ายกขึ้นพุ่นน่ะ
ยกไกลไปนั่นไปคือเราเคยเห็นนั่นแหล้ว
อืม
เออ
คือใกล้ป่ายง่วงพุ่นเร็ว
อืม
มันขึ้นชูขึ้น
ไปไปทางนี้เนาะโอ้โอ้
มัน ก็ตัวนี้เป็นเกลียวหรือวะ
เออ
เดี๋ยวว่า
เปลี่ยนมือนั่นได้นี่
มันเป็นเกี้ยวอ่ะ
โอ้ห่านก็ดีแล้วซะนะ
เฮ้ยแม่นแม่น
เอาหมุนหมุนเถอะหมุนออกเถอะเนาะอ่ะเอาลงลงก็ไล่ไหมเนาะ
หางหางจ้ะ มึงตัดขาเอากันเอ้ย
เกือบตกใส่ตีนนี่ก็
ข้าว
โอ้
โอ้
ก่อนไหม้เอาข้าวแล้วหมุนนี่จะ
ยระวังเลย
ก่อนเด้อ
ชูลงเลยครึ่งหนึงก่อน
จ้าหันแล้ว
เออเออเออสิเนาะ
ดีแล้วนะโอ้ตายแต่กี้ลืมว่าชื่อมาเมื่อนั้นเด้
เมื่อเมื่อนั้นได้เมื่อ พากันใส่เมื่อน่ะเนาะ
เอ้ย
พากันใส่เมื่อนั้นพี่น้องก็ลืม ว่าใส่เกียวไว้แต่เวลามันมีปัญหาอย่างใดจังบ่ได้ตัดท้อว่าซั่นนะ
เอ้ย นี่สบาย
สายไพ่ผุพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใส่
ถ้ามีปัญหาพี่นานั้นมาเอายืมน้ำนี่ก็ได้โอเคนะ ได้ที่
บ่บ่อยากมีปัญหาปานใดเลยติตุ
ได้ ได้ที่แกก็
ได้ก่อนยังบ่ได้เลย เดี๋ยวหยุด
ยังบ่ได้บ่น่ะยังบ่ทันได้ได้บ่ เบิ่ง ครึ่งก่อนได้ตู้อ้วนได้
อืม เออ อ่าบานนี้
โอ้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 
เอาลงบานนี้
เอาไว้นี่เนาะ
เออเอาลงรถเอาลงดินพี่มันมั่นใจแล้ว
ลงเลยเนาะ เอาอะไรอันนั่นน่ะได้เนาะ
มันเออต้องสอบมัน
อ่ะ โอเค
แก้เอารถบานนี้อยากไหมนะ
นึกว่าคือยากว่า
เออจะก๊อตอันนี้แล้ววางไว้นี่ก็ได้คือห้าได้พันนี่ติดอยู่บ่ บ่ติดเนาะเป็นน้ำเลย
ที่ว่าสิได้จับไม้ซี่ขึ้นที่ว่าสองท่อนเนาะ แต่ว่าท่อนเดียว
เออถอดเชือกนั้นไปอยู่ตะพายมั้ยมันจังบ่ลุงตุงติงเด้ ใส่ไผ่นี่ก็บ่ได้หน่อยเลยพอหมดเลยโคตรเฮาจังเลย
โอ้สิสามสิบปลายเมตรบ่เฮาเอาลงค่ะ
อืม สามสิบหก
สามสิบกว่าเมตรละ
อืมให้มันฟองอยู่เลยเถอะ
ไอ้ตัวนี้ก็
อืม
นี่ก็ฮอตโขเนาะ
เห็นนะ ทำเลยเนี่ย อืม
เอาหักแบบนี้ดิดิโอ้โอ้ หมุนหมุนเอาว่ะ จะสูงเลย เดี๋ยวไป
นี่นะ
ทอนทอนหนึ่งมีจังเม็ดก่อนโอ้โห
กี่เมตร
เอากระสิถอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเบิดพี่น้องเลยเนาะมีจักทอนก่อนตุ
อืมครับ
มีจักทอนก่อน
บ่ได้เนาะ
ประมาณห้าบ่ ห้าทอนฮอดบ่
ว่า
สามสิบเมตรเนาะ ทอนละสี่เมตร รวมทั้งเบิดอยู่กับประมาณสิบนะเนาะสิบทอน ประมาณสิบทอนอันนี้หาก็เอาขึ้นมาจักทอนน่ะก็ห้าบ่ ห้าทอนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิบกว่าไปจักบ่พอเพราะว่ามันอยู่ข้างเทิงพร้อมเด้เนาะ
อ่า
พวกตอนนี้
บ่ทอน หกทอนนี่
สามสิบสี่เนาะย้อนลง
พอสามสิบสี่บุญบ่
มันมีสามสิบหกเลย
สิบกว่าทอนเถอะเนาะ ระวังไหม ที่นี่ก็แตกจากไปเลยนะทอนนั่นเลยแล้วพี่น้องกันเนาะ
ได้ไหม
ยับไปบ้าง
เอ้ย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 
มี
มาแต่บูมี่ มันลงไปลุ่มแล้วมันก็น้ำข้างแล้วเดี๋ยวเนาะ
เออ
มีปัญหาสองเทื่อสามเทื่อแล้วบัดมาเบิ่งน่ะตรวจสอบเบิ่งน่ะเป็นน้ำสายไพ่พี่น้องเอ้ยสายไพ่ผุ
อ่า แต่ไพ่ทูแต่ไพ่บ่ดี
อืม วันนี้ก็ดึงขึ้นมาเปลี่ยนเบิดทั้งม้วนเลยบัด ลองต่อใส่ไหลลองเบิ่งเนาะบาแต่สายไพ่บ่ดีจะว่าไหลกันนอกน้ำกันบ่จ้ะ
บ่บ่เนาะ
<laughs> ว่าแต่สายไพ่บ่ดีไหลนอกน้ำกันได้เสียเงินหลายอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ได้
เอาเด้อ
ได้ได้บ่
เบิดไก่แล้วพุ่น
เออได้ได้หลังโกโก้แล้ว รุ่นต่อได้ลองมันก่อนเนาะลองน้ำก่อนเนาะ
แม่นเราลองน้ำอยู่นี่ก่อนแล้ว
โอ้
มันจังบ่ได้หลายเตื้อหลายที่
ว้าย
โอ้
ตอนไรกับพ่อแล้ว
ข้าวได้
จะตายวะ
คือหลังโอ้
จะว่าสิบทอนมาจากดิสิบทอนลงมาจาก หนึ่งสาม หก เจ็ด แปดตัวนี้ บาแต่ฮอดสิบ แต่ว่าบ่ฮอดสิบทอนนี่แม่นเฮาญาติย้อนลงบ่ฮอดสามสิบเนาะ
อืมบ่ได้ ฮ้อนแล้ว
ว่าสิบทอนน่ะมันฮอดสามสิบนะเนาะพี่น้องเอ้ย สามสิบบ่สิบทอน
แต่ขึ้นขึ้นขึ้นมาทางไหนเลย
อืม
อืมตัวนี้ขึ้นมาทางไหนได้บ่
แม่นบ่
นั่นนะ
อ๋อ
เออชุดได้
ได้เอาอันนี้ขึ้นได้นี่เนาะ
อืม
โต๊ะนี่
ได้ตีนี่ออกกัน อ๋อออกมาที่เลย
เออเอาปูมาอีกไว้พุ่น
มาค่ะ อืม
ไฟขึ้น
อืม
มาแต่เพิ่นย้อนลงไปฮอดสามสิบเลย
อ๋อ
บ่ฮอดว่ามันถึงน้ำก่อนเนาะถึงน้ำก่อนก็ได้นะ เอาเจาะลงไป ตัวนี้คานี่เด้อตัวนี้ สอง
อืมต่อจากหมอนี่พอนี่
สี่
ว่าจะต่อจากมื้อนี้
ห้า หกเจ็ด
จะไม่เห็น
เพราะว่าหมอนี่บ่เป็นหยังหมอนี่สายมันมากับมันด้วนใหญ่เด้ นี่เฮาตัดตัวชื่อเพิ่มนี่ว่าเอาคานี้
แปดท่อน แปดท่อนพี่น้องเนาะอันเฮาย้อนลงไปลุ่ม
ต่อต้องโลกมึงก่อนเอาลง
เออ
ก็ เอา นี่ได้คานนี่ได้พอโดนวางแล้วสายไพ่มากกับไหลนี่เฮาบ่ตัดเอา
อืม เออตัดแต่คานนั่นแหละ
แม่นตัดแต่คานนี่เนาะ โอเคพี่น้องเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วให้ตู้อ้วนต่อลองเบิ่งบัดนี้ไล่บ่ได้กันเนาะ
อืม
คนน้อยก็อยากกินข้าวเลย แล้วบัดเอาลงเดี๋ยวสิอ่าถ่ายให้ป้าดุ้งเบิ่งใหม่อีกเทื่อเนาะได้หรือบ่ได้พิสูจน์เบิ่ง
อืม
<laughs> ไปหาข้าวให้คนน้อยกินก่อนป้าลุงเอ้ยเนาะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาบัดนี้ทดลองเบิ่งอยู่ผ่านบ่ ใช่คือมีอิมชิมอยู่เสียบเลย
ยับขึ้นมา
มา <laughs> กำลังขึ้นมา คือหึงแท้
เด้ว่าเพื่อสิฮอดเนาะ
โอ้เล่เล่ดากะโอ้ย
ใช้เวลา
<laughs> โอ้ โอ้สร้างสร้างสำรองก็ไล่อยู่เด้สร้างสำรองกันเนาะ
โอ้ ลองนี่บ่ธรรมดาได้
<laughs> เออ สร้างแก้ไขนะเนาะ <laughs> ได้เสือกพางตู้นี่นะเสือกพางอยู่พี่ ผ่านผ่านพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นน้ำสายไพ่เนาะผ่านพ้นไปด้วยดี
เออ
จบบาทนี่พี่น้องเอ้ยใส่ได้แล้ว บ่าวแซนเราคิดขี้ง้ออยู่ ถ้าซื้อสายไพ่ไปใส่แต่บ่ได้นี่สิได้โอ้ยได้เสียเงินอีกแล้วล่ะวะ <laughs> ยันว่ามันเป็นน้ำตัวไหลมันหนนา
เออ
เลยว่าซื้อสายไพ่ไปใส่ลองเบิ่งน่ะบ่ได้นี่โอ้ยขี้ง้อแล้วล่ะ
เงินเข้าแล้ว
งานเข้าอีกแล้ว <laughs> ได้แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยผ่านแล้วเนาะ เย็นจ้อยๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอเคบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าผ่านไปด้วยดี ถึงพอดีได้ว่าสายไฟเฮากะเหลือน้อยหนึงนะเนาะ พอดีเลยเพื่อมัดใส่กกเสา เอาขึ้นเทิงบุญบ่ตวด เอาขึ้นเทิงหอดผู้จะมามันห่มนะ
เอามัดคือเก่าหั่นนะ
จะมามันห่มว่ะ มัดใส่กกเสาหันติ เอาซะพี่น้องเอ้ย
ดีเลยถ่ายคืนเลย ทำปากเป๊ะเลยเนาะ
<laughs> สายไฟกับสี่สิบเมตรเราซื้อมาน่ะ ตอนแรกเขาว่าซื้อสามสิบเมตรเป็นหยังวะแต่ว่าโอ้สี่สิบเมตรพอดีโดดแล้วแล้วแม่นความเล่าเลยเนาะ สี่สิบเมตรพอดีไปม่วนอยู่หันน้อยหนึง เอาวันนี้ป้าดุ้งเอ้ยเนาะลำดาไปเด้อเลยคลิปนี้บัดนี้ป้าดุ้งเอ้ยหาพากันหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เที่ยงพอดีเลยเพื่อเห็นแล้ว พาอนุนหน่อยมาเด่นน้ำตู้อ้วนอยู่หน้ามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ยังใสเหมือนเดิม อันนี้แดงแดงน้ำมันกระทังเฮาบ่อน
เออ
แดงน้ำน้ำนี่บ่เฮากวนมันเนาะ
มันเอาต้องเลยวะ
เฮาต้องมันเนาะ
อืมถ้ามันเป็นน้ำทางหนึ่งใช่ไหม
ทางเฮาบ่ได้ด่างสิ
อืม
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีเด้อไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็สิตกบ่จักมืดมาแล้วพู้